เคารพทุกท่านครับ ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ขอนำท่านผู้มีเกียรติชมการแสดงความสามารถของช้างไทยในชุด ช้างคู่บ้านคชสารคู่แผ่นดิน
รอบสามค่ะ
นับต่อจากนี้ไป
รอบสุดท้ายแล้วค่ะ เข้าไปดูข้างในได้ค่ะ
ท่านจะได้สัมผัสความน่ารักหวานน้ำระหว่างคนกับช้างสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มากด้วยความสามารถอันเกิดจากการฝึกฝนซึ่งจะถูกเรียนร้อยเป็นเรื่องราวความผูกพันที่มีต่อกันมายาวนาน ในการแสดงชุด ช้างคู่บ้าน คชสารคู่แผ่นดินได้ณบัดนี้
นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงประจำศูนย์คชศึกษาด้วยนะครับและแล้วเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็เดินทางมาถึงก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้น้องช้างออกไปเดินโชว์ตัวก่อนกันแล้วกันนะครับเชือกแรกที่เดินนำหน้านะครับมีชื่อว่าน้องโชคมงคลนะครับผม ตามมาด้วยนะครับผมเชือกที่สอง น้องอลินที่สามน้องบุญหลายนะครับผมเชือกที่สี่นะครับน้องเสกสรรเชือกที่ห้าน้องแก้วตาเชือกที่หกคำแพงเชือกที่เจ็ดแสงคำเชือกที่แปดจุ๊บแจงเชือกที่เก้านะคะเชือก้ที่10 นำโชค
โอ ยขนาด รอบสามนะคะคนยังแน่นนะคะแม่แม่
11นะครับผมน้องโมเม 12นะครับน้องทองคำ13น้องทองแท่งนะครับ14น้องน้ำเพชร แล้วก็นะครับเชือกที่15นะครับน้องยอดทองนะครับเชือกที่16นะครับน้องราชกะนะครับผมเชือกที่17น้องน้ำฝนนะครับผม นะครับวันนี้ออกมาโชว์ตัวด้วยกันทั้งหมด 17 เชือกนะครับนักแสดงของเรานะครับไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้แค่ออกมาเดินโชว์ตัวโชว์สวยโชว์หล่อแนะนำตัวเองนะครับในช่วงแรกก่อนก็แล้วกันนะครับจำชื่อช้างได้หรือเปล่าน้องนะครับแต่ละชื่อชื่ออะไร